ไปกันที่ข่าวแรกเลยที่จังหวัดพัทลุง เรียกว่าเป็นความคืบหน้าของคดีหลังจากที่มีชายสูงวัยก่อเหตุยิงหญิงสาวชาวลาว ยิงแบบหมดแม็กเลยนะ เธอเป็นสาวอยู่ที่ร้านคาราโอเกะตอนนี้เนี่ยสามารถรวบตัวได้แล้ว
ครับ
แล้วก็รู้แล้วว่าสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้
อืม
วัย สามสิบหก ปีก่อเหตุยิงเพราะหึงหวง บอกว่าส่งเงินให้ตลอด
โอ้
ขอเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นแต่กลายเป็นว่าหญิงสาวเนี่ยมาตีตัวออกห่าง จะไปคบผู้ชายคนอื่น ด้วยความแค้นใจคุณผู้ชม เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ เป็นร้านคาราโอเกะอยู่ริมถนนเอเชียฝั่งขาล่อง พื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลเขาชัยสนที่จังหวัดพัทลุง ที่เกิดเหตุเนี่ยหลังร้านก็พบร่างของนางสาวปูเป้ หรือว่านางสาวบิว นางสาวบิวลินะ เธอเป็นสาวชาวสปปลาวอายุ สี่สิบสอง ปี ถูกยิงที่ลำตัวแล้วก็ศีรษะทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ นัดนะแล้วก็พบปลอกกระสุนต่างๆเนี่ยร่างกายเนี่ยมีแผล สิบสี่ แผลปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีก
ครับ
แปด ปลอก ตรวจสอบวงจรปิดก็เห็นภาพผู้ก่อเหตุ คือนายทวีอายุ หกสิบสาม ปี หลังก่อเหตุยิงปูเป้ปุ๊บ เขาก็เดินถือปืนแล้วก็เดินออกจากร้านไป นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเจอกับนายนิยม นายนิยมอายุ ห้าสิบเก้า ปีมาแสดงตัวว่าเขาเป็นสามีของนางสาวปูเป้ เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยคบหากันเนี่ยมา หก เดือนแล้วก่อนเกิดเหตุตัวเขาอ่ะยังขับรถมาส่งแฟนทำงานเลย และประมาณเที่ยงคืนก็จะมารับกลับเพราะว่าเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน แต่วันนั้นเนี่ยคือโทรติดต่อหาแฟนสาวนะปูเป้ไม่รับสายก็เอะใจแล้วก็นี่แหละไม่คิดว่าสุดท้ายจะมาถูกนายทวียิงเสียชีวิตค่ะ
เออ คือฟังแบบนี้ปูเป้มีแฟนอยู่แล้ว แล้วแฟนคนนี้ที่บอกว่าชื่อนิยมคบกันไม่นานด้วยนะ แค่ ห้าหก เดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีข้อมูลจากเพื่อนๆของปูเป้ด้วยนะ บอกว่าปูเป้เนี่ยคบหากับนายนิยมจริง และนายทวีเนี่ยจริงๆก็คบกับปูเป้ด้วยเหมือนกัน คือคบซ้อนนะคุณผู้ชม หนึ่งหญิงสองชายว่าอย่างนั้นเถอะ ปูเป้คบกับนิยมคบกันได้หกเดือน แล้วก็คบกับนายทวีผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนชื่อทวีผู้ก่อเหตุเนี่ยมักจะมาที่ร้านบ่อยๆ แล้วจริงๆเป็นคนให้เงินปูเป้ใช้ตลอดด้วยครับ แล้วมานั่งร้องเพลงกันที่ร้านก็บ่อย แต่ประมาณ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนของปูเป้บอกว่าได้ยินปูเป้ทะเลาะกันกับนายทวี เหมือนจะขอเลิก แต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกครับ จนก่อนเกิดเหตุนายนิยมก็คือแฟนเหมือนแฟนๆที่คบกันได้หกเดือนเนี่ยมาส่งปูเป้ที่ร้าน แล้วตอนนั้นเองเนี่ยนายทวีผู้ก่อเหตุขับรถกระบะมาจอดหน้าร้าน พอฝ่ายหญิงคือปูเป้เห็นนายทวีปุ๊บ วิ่งหลบไปหลังร้านเลย
อืม
แอบเลยไปแอบหลังร้าน ส่วนนายทวีเนี่ยก็เข้ามาในร้านนั่งดื่มเบียร์ไปหนึ่งขวด มีเจ้าของร้านแล้วก็สาวๆร้านคาราโอเกะเนี่ยไปนั่งร่วมที่โต๊ะด้วยครับ
ค่ะ
ตอนนั้นนายทวีเนี่ยเรียกปูเป้ให้ออกมาคุยกันให้รู้เรื่องครับแต่ปูเป้ไม่ยอมออกมาพอฝ่ายหญิงไม่ออกมาปั๊บทวีโมโหเลยโมโหเสร็จปุ๊บชักปืนแล้วเข้าไปยิงประตูห้องปูเป้คือยิงจนหมดแม็กอะคุณปุ้มคุณผู้ชมคิดดูสิว่าโกรธแค้นขนาดไหนยิงจนหมดแม็กเลยพนักงานในร้านก็วิ่งแตกกระเจิงเลยสิครับ
อืม หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภ.เขาชัยสนเนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อมพยานบุคคลรวมถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจนกระทั่งรู้ว่านายทวีเนี่ยขับรถกระบะจากพัทลุงไปที่ประจวบคีรีขันธ์สุดท้ายถูกจับได้ตอนที่ขับรถผ่านจุดสกัดของเจ้าหน้าที่บริเวณถนนเพชรเกษมอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีพอรวบตัวได้นายทวีรับสารภาพเขาเป็นคนก่อเหตุจริงปืนที่ใช้ก่อเหตุโยนทิ้งไปแล้วระหว่างทางสารภาพเพิ่มเติมบอกว่าตัวเขาเนี่ยย้ายมาจากบ้านเกิดในพื้นที่จังหวัดประจวบมาทำไร่ที่อำเภอป่าบอนมาเจอน้องปูเป้ที่ร้านคาราโอเกะจากนั้นคบหากันเรื่อยมาให้เงินใช้มาตลอดขอเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นขนาดใบอนุญาตเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยค่าต่อใบเนี่ยผมก็จ่ายให้แต่ระยะหลังปูเป้ไปคบกับผู้ชายอีกคนพฤติกรรมเปลี่ยนไปบอกผมอย่าไปยุ่งวุ่นวายในชีวิตแล้วไม่กี่วันที่ผ่านมาคำที่ฟังประโยคที่ฟังแล้วมันเหมือนกับมันโมโหมันขาดผึงเลยปูเป้พูดกับผมบอกว่ากูคบกับมึงคุยอยู่กับมึงก็เพราะเงินอย่างเดียวบอกประโยคนี้ฟังแล้วมันโมโห
อืม
เลยตัดสินใจแค้นมากก่อเหตุค่ะ
แค้นมากเลยบอกมันได้หน้าหน้าตัวเมียนะที่กูคุยกับมึงเนี่ยที่กูคุยดีกับมึงเนี่ยเพราะอะไรกูต้องการเงินมึงอย่างเดียว
อื
ใช่ไหม
มแสดงว่าคนตายก็หลอกตังลุงก็เลยแค้น
ผม เออตอนนี้ผมเลยแค้นและอย่างธรรมดาผมอ่ะไอ้หน้าไอ้หน้าตัวเมียรู้มาถูกเลยถ้ามึงแน่จริงมึงขึ้นมาเลยคือตัดสินใจแล้วว่าวันนี้อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดแล้ววะ
อ๋อกะว่ายิงแน่
ยิงแน่
แล้วปืนปืนลุงเอามาจากไหนอ่ะ
แล้ว ผมซื้อไว้ตรงหนาแล้วผมยิงลงไปลูกปืน
หมดแล้วไปใส่อีก
ใส่หมดแล้วใส่แล้วคือนั่นผมบอกแล้วผมผม้บอกว่าแค้นไง
โอ
ยอมรับเลยลุงทวีบอกเลยมันแค้นมาก
โอ้
ยิงจนหมดแม็กเติมกระสุนเข้าไปอีกแล้วก็ยิงอีกคุณผู้ชมแน่นอนนะเบื้องต้นนะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ความผิดฐานพรบอาวุธปืนนะคะ
โอ้แล้วเล็งที่หัว
อืม
เล็งที่ลำตัว
คือเป็นแผล
เน้นๆเลยอ่ะ
พรุนไปหมดสิบสี่แผล
โอ้ ครับเนี่ยนี่เป็นข้อมูลฝั่งด้านของผู้ต้องหานะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองได้นะครับ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ